อีกนิดได้พบกับมันแล้วขุมพลังอันไร้ขีดจำกัดพลังแห่งเพอร์นิตอีกนิดการเกษตรมันจ้าซะเหลือเกิน
หยุด
แกร็กพยายามห้ามแต่สุดท้าย เธอก็เข้าร่วมพลังแห่งแกร็กเอ็กซิคิวมันจ้าซะเหลือเกิน และบัดนี้พวกเขาได้กลายเป็นคู่หูแห่งความอัปรีถึงเวลาฟาร์ม buff ฟ้ากำลังจะเกิดแต่ทว่ามีเงื้อมือปีศาจพราก buff ไปจากอีกนิด
กวนตีนขมับแม่ง
การฟาร์มล่าช้าด้วยฝีมือแกร็กทีมตัวเองนามว่าไอสีหอกตอกไผ่ กว่าที่จะฟาร์มเสร็จป่านนั้นทีม AIS เหมาเหมาอีกนิดกำลังใช้อำนาจแห่งเพลิงเผาผลาญ creep อย่างเมามันเขากำลังเดินไปป่วนป่า เขาได้พบกับโรนินหัวน้ำเงินจอมพเนจรผู้แน่วแน่ไม่กลัวแม้เปลวเพลิงทว่าเปลวเพลิงที่เผาดากเขามันร้อนเกินกว่าจะอยู่นิ่งได้ แต่กว่าเขาจะรู้ตัวก็สายเกินไป เขาถูกเผาดากไหม แหลมกว่าไม้เสียบลูกชิ้นกันแต่อีกนิดนี่แหละด้วยความแหลมนี้เขาถูกแกรกดึงไปในอสังหาริมทรัพย์ติดปืนและเขาก็สิ้นชีพพร้อมแกรก น่าสงสาร มันเป็นยังไงฮะ มันเป็นยังไงไอ้สีหอกไอ้เครื่องเทศไอ้ลิ้นปีไอ้หวีหักไอ้รากโขดไอ้ตดเหนียวไอ้เลียตูดวัวไอ้อมหัวลิงไอ้ดูดตีนหมาไอ้บ้า500จำพวกไอ้ระยำแก๊กดึงแก๊กแต่แก๊กฟิกหนีแก๊กแก๊กเลยดูดแก๊กไม่โดนแก๊กคำแก๊กที่แก๊กโง่กว่าแก๊กเลยดึงเพื่อนแก๊กมาดูดโชว์แก๊กแก๊กโกรธแก๊กที่ดูดเพื่อนแก๊กโชว์แก๊กแก๊กเลยฆ่าแก๊กอย่างโหดเหี้ยมลอเรียวกำลังถูกตามล่า แก๊กผู้โหดเหี้ยมดึงลอเรียวมา และ execute มันจ้าซะเหลือเกิน เท่าแห่งเพลิงเดินมากับแก๊ก เขาจุดไฟเผาดากมุราดจนสิ้นลมตดดากไหมและแก๊กเดินมาเจอแก๊กแก๊กเลยดึงเพื่อนแก๊กมาดูดโชว์แก๊กแก๊กล้างดูดแก๊กเพื่อนแก๊กฆ่าแก๊กผีแก๊กโกรธแก๊กกับเพื่อนแก๊กผีแก๊กก็เลยฆ่าเพื่อนแก๊กอย่างโหดเหี้ยมช่างเป็นวิญญาณที่เฮี้ยนเสียนี่กระไร อีกนิดผู้ปราดเปรื่องได้ทิ้งข้อมูลสำคัญไว้ก่อนสิ้นลม เขาสั่งเสียไว้ว่า Richman Shop number one เรื่องเติมเกม ROV ลดหนักทุกราคาถูกสุดในตลาด เติม ROV ในเว็บรับ Richman Coin นำมาใช้แทนส่วนลดสูงสุดได้ถึง 25%มีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมได้ทั้งเว็บและไลน์บริการ 24 ชั่วโมง เติมเกมทั้งถูกทั้งไวผ่อนสบายมีเงินคืนต้องที่ Richman Shop เท่านั้น กิจกรรม Lucky Coin Season 2 Comeback แจก Poco X6 Pro และของ limited มากมาย ดูรายละเอียดที่ลิงก์ใต้คลิปเลย แก๊กดึงแก๊กแต่แก๊กไม่ดูดแก๊ก แก๊กจึงดึงแก๊กกลับเพื่อที่แก๊กจะได้ฆ่าแก๊ก แต่อีกนิดได้ฆ่าแก๊ก ระหว่างที่อีกนิดกำลังเคลียร์ creep อย่างเมามันอยู่นั้น เขาก็ได้พบกับจอมพเนจรแจ๊โหด อีกนิดสิ้นชีพ แก๊กผู้โกรธแค้นมาเพื่อแก้แค้นให้อีกนิด มันเดินย่างสามขุมไปหาเรียวมะ และ ดูดลมเข้าเต็มปอดเพื่อเติมพลัง แก๊กเดินงงๆอยู่พักหนึ่งก่อนจะดึงอวัยวะของเรียวมะจนสิ้นชีพทว่าแก๊กผู้น่าสงสารถึงเขาจะแก้แค้นให้เพื่อนได้ แต่เขาก็ถูกผีนกออกสังหาร อีกนิดย่องเบามาเพื่อโจรกรรมบัฟฟ้า เฮ้ได้แค่ขโมยบัฟฟ้าแหละ แต่ขโมยใจเขามาอยู่กับตัวเองไม่ได้ อีกนิดและผองเพื่อนกำลังย่างตุ๊กแกกินกลิ่นหอมหวนตลบอบอวนไปทั่วแมปซึ่งนั่นเรียกแกล็กฟังศัตรูมา มันดูดซิกแซกจนเกิดไฟชุลมุนขึ้นสรรพสำเนียงแห่งความวุ่นวายนี้ได้นำพาแก๊กเวอร์ชั่นสีหอกและไวโอเลตเข้ามาร่วมศึก นกออกพยายามจะสังหารอีกนิดแต่เขารอดทว่า แก๊กฆ่าเขา แก๊กโกรธแก๊กที่แก๊กฆ่าเพื่อนแก๊ก แก๊กเลยแก้แค้นแก๊กด้วยการดึงคีบแก๊ก ยามแก๊กเดินหัวเข่าแก๊กดังแก๊ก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 จึงดึงเพื่อนแก๊กมาคิวโชว์แก๊กอีกครั้งแก๊กที่โกรธแก๊กอยู่ก็โกรธแก๊กกว่าเก่าจึงดึงเพื่อนแก๊กมา execute สดๆพลังแห่ง execute อีกนิดกำลังเคลียร์ creep อย่างเมามันทว่าเขาถูกล้อมโดยข้าศึก อีกนิดพยายามหนีแต่มันสายไปอีกนิดจึงใช้อาวุธลับที่เขาสร้างขึ้น Few people ลา
ตะลุมตุมโป
Few people cry
ตะลุมตุม ตะลุมตุม
Most people were silent
ตุมตะละตุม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 โป
แท มแทมแทมแทม
ตุมโป ตะลุมตุมโป
แท มแทมแทม
ตุมตุม
แทมแทมแท
Now I'm become dead
ม แท
ตะลุมตุมตุมตุม
the destroyer of this world.
ม แทมแท มแทมแทมแทม
เรียวมาสิ้นชีพด้วยพลังเพลิงของอีกนิด ลอเรียว สิ้นชีพด้วย อสังหาริมทรัพย์ เธอไปทำอะไรตรงนั้น ยังคงเป็นปริศนาถึงทุกวันนี้ และในที่สุดอีกนิดและผองเพื่อนก็ได้ย่างตุ๊กแกกินอย่างสมใจเสียทีในครั้งนี้ไม่มีแกร็กมากวนเพราะแกร็กมันกินขาเพื่อนของตัวเองอยู่ ช่างน่าหวาดกลัวเสียนี่กระไร จากสู่ประสาทของอีกนิดพบพาดบาดใจใน minimap แกกำลังถูกรุมกระทืบเขาทนไม่ได้รีบวิ่งไปช่วยเฮ้ยเขายอมสละตัวเองเพื่อช่วยแกร็ก เขาสิ้นชีพด้วยความรัก ผมจะไปรอคุณ <laughs> ที่ทางช้างเทเย
เฮ้ยอย่าพูดกันอีกนิดกงจะแผลปรีกูจะต้องไม่เป็นไร พักผ่อนนี้มีความสุขในอ้อมรักแร้ฉันนะคะ ซึ้งมากเลย อีกนิดกง
<laughs> ฮึฮึฮึเป็นไปตามแผน แกร็กวางแผนอะไรอยู่กันแน่ ยังคงเป็นความลับ อีกนิดกลับมาแล้วและพบกับเรียวมะจอมพเนจรผู้ถูกรุมเจียนตายในเสี้ยววิ เจอแก๊งสามสาวเข้าไป damage ทะลุทะลวง อีกนิดหิวมากๆเพราะตายเพิ่งเกิดเขาต้องออกหาอาหารและพบกับผีนกออกผู้กลายเป็น ผีนกปิ้ง อีกนิดวิ่งอย่างมุ่งมั่น เพื่อแจ้โหดใส่ป้อมและวิ่งหนีหางจุกตูด เพื่อไปย่างเทพแย้ม่วงแกมเหลืองกิน อร็ดอร่อยกันเลยทีเดียว เปรี้ยวกว่านี้ไม่มีอีกแล้วอีกนิดวิ่งนำโรมเอาหน้ายัดพุ่มยังไม่เกรงกลัวเขาเกือบโดนแก๊กดึงดากแต่รอดมาได้ ทว่าเขาต้องสิ้นลมด้วยการแจ๊ะ ของเรียวมะ ทางด้านบนไม่น้อยหน้าริกเตอร์สามารถตีอสังหาริมทรัพย์ของศัตรูจนแตก แก๊กสีหอกและผองเพื่อนพยายามที่จะอัญเชิญ mega creep ด้วยการทำลายอสังหาริมทรัพย์ติดปืนแห่งสุดท้ายของศัตรู ทั้งสองฝ่ายรบกันอย่างดุเดือดแต่สุดท้าย อสังหาริมทรัพย์แห่งสุดท้ายของศัตรู ก็ได้แตกลง ดู mega creep เข้าสู่สนามรบ อีกนิดเมื่อทราบว่าฝั่งตนมีอภิมหาบิดรมารดา creep ก็ซ่ากว่าโซดาเสือเดินแบบ fighter ย่างนกกินสดๆและโดนแจ๊ะจนสิ้นชีพชีวาหด ส่วนแก๊กกระดูดแก๊กแต่แก๊กล้างแก๊ก แต่แก๊กก็ตายด้วยฝีมือเพื่อนแก๊ก ช่างเป็นเรื่องราวอันน่าหดหู่อีกนิดเห็นท่าไม่ดี จึงซื้อสมุดเขียว2 เล่ม double สมุด
ผมน่ะจะทำให้กบสูญพันธุ์
แกร็กจะทำให้กบสูญพันธุ์ไปทำไม ในขณะที่แกร็กจ้องจะทำหมันกบทุกตัวบนโลกริกเกอร์ก็ทำการเข้าไปสละชีพเพื่อทีมภารกิจอันทรงเกียรติ เขาลาเทพแย้ม่วงแกมเหลืองมาให้ทีมการเสียสละครั้งนี้เราได้มา ริกเตอร์คือฮีโร่ตัวจริง อีกนิดกับแกร็กได้กลับมาเดินเคียงคู่กันอีกครั้ง
โพสต์มี 158 การกดชอบและ 136 ความคิดเห็น
เท่าอีกนิดกำลังโดนแกร็ก stalker มันสะกดรอยตามเขา อีกนิดพยายามเดินโยกหลบโซ่แบบดิจิตอลแต่แกร็กตัวนี้ไม่ได้โง่แบบแกร็กสีหอกมันสังหารอีกนิดแก๊กโกรธแก๊กกว่าเก่าแก๊กโกรธโกรธจนอยากกินแก๊กแก๊กจึงดึงแก๊กและดูดลมสองแก๊กฉันรับไม่ไหว ต่างแก๊กต่างดูดลมภาพอันงดงามเสียนี่กระไร ความจริงก็คือความจริงแก๊กฝั่งตรงข้ามโหดกว่าแก๊กสีหอก 100% ในขณะที่พวกเขากำลังต่อสู้กันอย่างเมามันแย่ม่วงมินิก็ทำหน้าที่ของพวกมันอย่างแข็งขันเรียวมาพยายามขวางริกเตอร์ไม่ให้มาตีเคหสถาน แต่ด้วยพลังแห่งกองทัพแย้มหากาฬ เคหสถานของพวกเขา ก็มิอาจหลีกเลี่ยงชะตากรรมนี้ได้ และแล้วเคหสถานของศัตรู ก็ได้แตกลง ดู ฝาก report ช่องสีหอกด้วยครับ